างตาเด้อนั่นอยู่หัวนั่น
มาแปรลูกโป่งใครหมดก่อนเดี๋ยวก็รู้มาเลยจ้า
เฮ้ย
โอ้
ใครโยนไม่สำคัญ
แม่นค่ะ
ขอจะได้สีเจ้าของ ได้อีหลีได้อีหลีได้เหลียงอีหลีขอบคุณหลายๆด้วยค่ะแปรค่ะตึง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 มาตาตึงตึงมาทอลูกมาทอจอดทอ
สวนจอดโอ้หนึ่ง
หนึ่งอยู่จ้า
ใครอยู่
ตึงตึง
เอาสิคะอย่าเรียก
เอาทำแม่
เอาวะ
ว้ายขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบแล้วเริ่มเบื่อแล้วบาดนี้มาเลขสามมาเลขสามมาสามให้หน่อยลงสาม สามเลยแม่อย่ามาเด้อศูนย์คอยบอก
เฮ้ยเฮ้ย
ศูนย์อีหลี <laughs> ตึงตึงมาได้ซ้ำ
หยุด
คุณค่าที่คุณคู่ควร
มันอีหยังกระรอกเอา
ว้ายขอบคุณนะครับแปรขาที่ย้อนให้เรียนได้ตึงตึงมาสามมาสี่มาสามมาสี่มาสามมาสี่
ตึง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 
อยู่สา
สาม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 มาสาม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 มาว้ายสามอีหลี
ย
ว้า
ศูนย์ไม่ได้ซ้ำอ่ะ
ศู
โอ้ศูนย์
นย์มาจ้ะ ใครอยู่จ๊ะ
ไปแม่เธอฉันย้อนแล้ว
ข่อยแนมเบิ่งอยู่ว่ามันสิกลับมาสามบ่
ฉันได้ศูนย์น่ะ
ปันได้บ่คะ
ได้บทจ้ะถ้าสดชื่น
โอ้ยอย่าอาเลียงอาเลียงเลียงเลียงอะตึงตึงฉันจะหมุนให้ได้หนึ่งหนึ่งมาเด้อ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 
ควันเอ้ยมาเด้อควันเอ้ยมาเด้อมาเด้อควันเอ้ย
มาหนึ่งมาบ่ขอศูนย์ขอหนึ่งขอสองขอหนึ่งขอสอง
ลงสวน
โอ้ยบ่ได้จักเทีย
ต่อจ้ะ
หนอ
ฝ่าดูเลย
มันได้เลี้ยงกว่ากับบ่ดีใจหรอกแปรคันสิได้แต่ศูนย์ปะเนี่ย ไม่ได้ลงหนึ่งสองจักเทีย
อีหยังวะ
มันสิ
พลังจิตเรียนต้องเอาพลังจิต
ใส่พลังจิต
สอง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 
เฮ้ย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 
สาม
สามจ้ะ
หนึ่งสองสามตึงตึง เลี้ยงอ๋อเลี้ยงอยู่แล้วขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเปจ๋าที่หมุนให้เรียนได้จ้าสามสามมาอาจารย์หยุดสามสามสาม
เฮ้ยเฮ้ย
สวน
ว้ายได้สามอีหลี ตึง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 
เรียน
มา
เรียน เออใครอยู่เรียนมื้อเช้าจะกินข้าวกับหยัง
เจ้านี่กินเขาก็รับปลาดุกแซ่บแซ่บ
จะคอยเลี้ยวเบิ่งเจ้าคือส่งเห่าแท้สันดอกมื้อนี้
ไม่ห่าวเนาะปลาดุกมัน
มาลูกมา
ดุดเก่ง
ลงสามให้หน่อย
อุ้ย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 ได้อ่ะได้หนึ่ง
สาม โอ้ ย ตัว
เออได้อีหลีตัวล่ะ
เป็นจังได มันคือจังลงยากลงแขนให้ลงศูนย์นี่มื้อนี้สิมีเรื่องกับวงลอยอยู่ลงไงยามใดก็ลงศูนย์ลงศูนย์ลงสามดู
โอ้โหโห เอา จอด
สาม
จอดพอ
จอดแม่ จอดทำแม่ลงหนึ่งอีกแล้ว
ได้หนึ่ง <laughs> ได้หนึ่ง
เอาแม่เล่น มาจิตใจให้น้ำ
มา
เต็มเต็มเต็ม
ขอให้ได้เลี้ยงเลี้ยง ได้ตาฝ้าของเพิ่น
สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากทำได้ดีที่สุดเต็ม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 มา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 ลงสามลงสามลูก
มา จอดท้อ
เอา
สองโอ้ยจอดสองขึ้นไปหาสามว้ายสิได้สามบ่สามบ่ได้บ่
บ่ได้สอง
บ่ได้จ้าเฉียดตรงพอดี ดีถ้าได้สองตี
ใช่
ถ้ากินไป
บ่ กิมนะค่ะ ตั้มตาไผบัดนี้ลืมเลยแต่เจ้าตี
นี่แหละเธอ
เอา
ตาใครไม่สำคัญ
สองว่าศูนย์ว่า โอ้เลี้ยง ว่าผิด ขอให้ได้สามสามสองสามสามสองสามสามสองสามสอง
มื้อนี้บ่รู้ว่าเป็นจังไดมื้อนี้
สาม สามจอดจอดดูจอดจอดคอยสิได้จิ้ม
กูสั่งได้เหรอวะ
หนึ่งสองสามตึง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  โอ้ยลูกโป่งข่อย
เอาวางไม่เลียนมันสิแตกข่อย
ลูกข่อยสิแตกลูกข่อยสิแตก
เทิงเดือน
จ้า
ข่อยขอสามนะข่อยบ่ขอสี่ดอกข่อยขอสาม
เจ้าเบิ่งเอามันสิได้บ่
โอ้ใครอยู่
ได้สองอยู่
ตั้ม ฟ้า
เฮ้อเหลียงเหลียงเฮ้ออยู่ <laughs> ขอให้ได้ขอให้ได้ ได้สามสามสองสามสองหยุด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 
ตึงหนึ่ง
หยุดหยุดหยุด
ไปหนึ่งแล้ว
มันสิได้ศูนย์จะหยุดบ่ได้ลืมเข้าตึงตึงตึง โอ้ยขอบคุณหลายๆนะแปะที่ให้เรียนได้อีกแล้วอ่ะมาสองมาสามมาสี่มาสอง
โอ้รางวัลแตก
มาสาม
รางวัลแตกมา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  ตั้ม
โอ้ยบ่ได้ซ้ำ ได้ศูนย์
เออโอ้ย
เลี้ยง ได้แล้ว <laughs> บ่ต้องหมุนยาก
เบิ่งดูมันต้องหมุนยากพะนะ
ได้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 
ลงศูนย์ได้ไหม
ได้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 หนึ่งเออดีอยู่หนึ่งก็ดีคือกันล่ะ
แต่ของข่อยนี่บ่มีสิทธิ์ได้แล้วล่ะข่อยเลี้ยวเบิ่งอยู่นี่เลี้ยน
เอ้า โอ้ยเหลียงเฮ้ย ได้อีกแล้ว
เออหมุนได้ตายลงผู้เดียว <laughs> เอาหัวหัวคักๆเอาหัวคักๆมื้อนี้กินหยังมาเอาหัวคักๆหัวคักๆว้าว
บ่ได้ซ้ำ ได้ศูนย์
เออ ให้ได้น้ำบานน้ำเมี่ยงเพิ่นเนี่ย
เจ้าของอยู่นี่
หมุนแห้งบ่ได้มันต้องหมุนซ้ำนี่มาไหม
มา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 โอ้
โอ้ยตายหนึ่งอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้เอาเลียนเจ้า
หนึ่ง โอ้หนึ่งพะนะ
โอ้ย
มาสามกับมาสองกับมารถ
แต่ว่า
เร็ว
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ได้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 สองได้สามได้สองได้สาม
ได้หนึ่ง
โอ้ได้หนึ่ง
ข่อยนี่
ดีก็บ่ได้อยู่เธอ ตึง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 ได้โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อ
มันมีหยังนอในนี่นอ
เบิ่งดูสิได้เบิ่งดูสิได้ ได้บ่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 
ได้หนึ่ง
จอดหนึ่งคือเก่า
ป้าเจอนำหนึ่งตะหลัง
นี่หนึ่งอ่ะตึงตึงตึง
โอ้ยถือเหลี่ยมได้แม่
ว้ายได้อีกแล้วเธอ
เอา
มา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  มัน
มันจะเรียนเป็นอย่างว่าเหมือน
สามสาม ว้ายสามอีหลี ว้ายสามอีหลี อย่าอย่าอย่า หนึ่งสองสามว้ายเหลืออยู่สองลูกนะคะเธอ
ท้องเรียนแล้วเป็นอย่างวะ
เธอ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 
ดีอีหลีมื้อนี่ กินกับดันปลาดุกซื้อจากไสวะ
อันจากอันเช้าจู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยสองสองสอง
จังไหน
เธอเธอเธอ
สามอ่ะ
ได้สาม
หนึ่งสองสาม
ล้มซอยล้มซอยเธอมา
ลมซอยมันมา
โอ้สีฟ้าของเธอ
มา มามาซอยอีก7 บาทให้น้ำทอนท้องเรียนดูตำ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 ตึงตึงสาม
เกิดขึ้นได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
โอ้ยหนึ่ง
มันบ่ซอยเด้อลมมันเศร้าซอยแล้ว
เอาเอาเออตาเจ้าหูตาคอยเออตาไปกระซัง
เธอโยนเลยไป โอ้ได้ฉัน
เอาให้มาแล้วซะเรียน
ขอบคุณ
ไปทักสิรำคาญเจ้าแล้ว
เธอขอบคุณเธอขอบคุณจ้า
ได้หนึ่งหรือสองเท่านั้นนะเพราะว่าลูกโป่งเหลือสองนะคะ
จ้า จ้า
นั่นแหละปัญหามัน
ได้หนึ่งได้สองได้สอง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 
ศูนย์
ศูนย์มาได้ซอย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วได้สองได้สองได้สองสองมาเด้อสอง
หาใครยายแป้ ลุ้นกัน
หนึ่งเออหนึ่งก็ยังดี หนึ่งก็ยังดีใกล้แล้วเด้อเธอเด้อตึงตึงมาแล้วเอาเธอได้บ่ ย้อนถอ เออหมุนเลยเธอ
ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งเท่านั้นแหละจ้ะจังสีได้ ชนะคุณแปร ตึงได้ หนึ่ง
โอ้ย เอาเจ้าหมุนกัน
มา
เจ้าต้องได้หนึ่งเด้อ หมุน
เลี้ยงเออเอาให้ได้หนึ่งนะไม่หมุนแรงหรอกกลัวมันไปไกลจ้า หนึ่ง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 มาแม่ หนึ่ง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 
อุ้ยอีกนิดเดียว
ได้ศูนย์ติ
ศูนย์ อุ้ยเธอได้อยู่ แต่ว่าบัตรหมุนสีได้บ่
ทันหรือเปล่า
นี่แหละปัญหามัน
ดึงได้บ่ได้บ่สีได้บ่หรือว่าสีได้บ่อุ้ยข่อยอยากได้หนึ่งคือเจ้าให้
เอา
ข่อยอยากได้หนึ่งคือเจ้าให้
เออใครอยู่
ข่อยบ่ได้ดอกข่อยได้ชุมเจ้า
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวข่อยนำไปฮอดเจ้า ใจเย็นสามลงให้เนี่ย
จอด
เออสาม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  ยังเรียนมาสวง ตั้ม
หมุนดูเธอหมุนให้ฉันดู เออเธอหมุนเอาเอง <laughs> ถามว่าหมุนให้สัน
ข่อยขั้นเขียววะ
หมุนให้สันเนี่ยก็
ลงสามโลกให้ท่านผ่านเขา
สองสามสี่ห้าหก
นั่นตายสองอีกแล้ว
โอ้ใกล้แล้วเธอเธอ
เฮ้ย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  สามค่ะ
ล้มซอยอีกแล้ว โอ้ยแล้วเดี๋ยวถอกัน
เอาได้แล้วก็ละหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งพอสิหนึ่งหนึ่ง ว้า
เลยจ้าลุ้นเลยแม่
สีฟ้า
สีฟ้าของเธอ
หนึ่งมาเพราะว่าส่วนมากแล้วข่อยหมุนตายหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งมาลูกบ่เอาแล้วเด้อสามกับสองบ่อยากได้ศูนย์ อุ้ยมันยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ได้สอง
เฮ้ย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 
สองหนึ่งสาม
ไม่มาหรอกจ้ะ
บ่ได้
ผู้ใด
ได้ยัง
เลี้ยง
เดี๋ยวกรรมการได้ยินเสียงตดมาหัน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลียนแล้วเหม็นแล้ว มาชมตะลิงปีเอสเสร็จแล้วเอา เลียน ได้แล้ว
ตึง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 
มาพี่เลียน
อย่าเอาลูกหลอกนะอย่า
จ้า ไม่ขอลูกหลอกนะคะขอแต่ลูกแท้ๆนะ ได้ทั้งสามลูกบ่มีลูกหลอกด้วยค่ะ ว้าได้ลูกหลอก
คือว่าให้ว่าขาดเอาก้อนมูดอกคันเอาว้าย ว้าย แทงเดี๋ยว
ส้มชมพู เอา คือได้หลายแต่
ว้ายกรรมการได้500